คุณพ่อเนี่ยเป็นคนรุ่นเก่า ส่วนผมเป็นคนรุ่นใหม่ ก็จะมีความคิดอะไรที่บางอย่างที่แตกต่างกัน ซึ่งพอผสมกันแล้วเนี่ยทำให้กิจการเจริญก้าวหน้าและเติบโตได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจและทำให้เห็นถึงโอกาสในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนให้กับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เจ้าของของความสำเร็จที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปไขกลยุทธ์ของเขากันนั้นก็คือคุณนันทวัฒน์เตียวศิริมงคลเจ้าของผู้ประกอบการบริษัทพลวิทยาฟาร์มจำกัดครับ บริษัทพลวิทยาฟาร์มจำกัดเป็นผู้ผลิตไข่ไก่ซึ่งเป็นอาหารคุ้นเคยสำหรับทุกคนครับเขาจะมีกระบวนการผลิตอย่างไรในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณนันทวัฒน์เตียวศิริมงคลนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการบริษัทพลวิทยาฟาร์มจำกัดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจนะครับอยากทราบความเป็นมาสักนิดนึงครับ
ครับ ครับผม เราเนี่ยได้มองเห็นโอกาส
ครับ
ในการทำธุรกิจฟาร์มไก่ไข่ เนื่องจากว่าประชากรในภาคอีสานเนี่ย
ครับ
มีจำนวนมากนะครับ แล้วก็บริโภคไข่ไก่กันเนี่ย ตั้งแต่อดีตอยู่แล้ว
อืม
แล้วไข่ไก่เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ยังไงคนเนี่ย
ยอดนิยม
ยอดนิยมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีมีแนวโน้มที่จะบริโภคกันมากขึ้น ตามจำนวนประชากรที่มากขึ้น แล้วก็ไข่ไก่เนี่ยมันเป็นอาหารที่ทำง่ายนะครับ
ครับ อ่าครับ
คือมีในหลายๆมีเมนูหลากหลายมาก
เมนูง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ ฟาร์มไก่ไข่เนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
ครับ อ๋อ
พ่อค้าส่งเนี่ย
ครับ
ที่ซื้อที่ขายไข่ไก่ในภาคอีสานเนี่ยก็คือต้องว่าเขาต้องไป อ่ารับไข่ไก่จากภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ
ครับ
เราถึงเห็นช่องทางว่าเราควรจะสร้าง
ครับ
ฟาร์มไก่ไข่อยู่ที่ภาคอีสาน แล้วก็เลือกที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
อำเภอพลเพราะว่าอ่าเป็นจุดศูนย์กลางของภาคอีสานพอดี เลือกที่ติดถนนมิตรภาพด้วย
อืมครับ
ใช่ครับ
ครับ ที่เราทำอาชีพก่อนหน้านี้คืออะไรครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทำอาชีพขายอาหารสัตว์
โอ้
ก็ได้แก่อาหารไก่อาหารหมูนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็พอเราทำไปปุ๊บเนี่ยเราก็สังเกตเห็นว่ายอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับการที่ว่าไปเรียนรู้แล้วก็สืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
ก็ได้ทราบมาว่าต้นทุนของการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย
ครับ
กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละวันเนี่ยมาจากค่าอาหาร
ครับ
ครับ ซึ่งเราเนี่ยขายอาหารไก่อยู่แล้ว แล้วเราซื้ออาหารไก่ได้ในราคาที่ถูก เราก็เลยเล็งเห็นว่าเออเนี่ยเราน่าจะมาทำฟาร์มไก่ไข่นะ
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงไก่ในตอนนั้นเนี่ยต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ
คือตอนแรกเนี่ยระบบมันก็ไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ก็คือจะเลี้ยงเป็นเหมือนกับเลี้ยงกรงแล้วก็เอาพัดลมเป่าธรรมดา
อ๋อสบายๆ เหมือนกับแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ ครับนกบินเข้าบินออกกันสบายเลย
ครับ <laughs> เป็นระบบเปิด
เป็นระบบเปิดครับเนื่องจากในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีระบบปิดครับแล้วเราก็ได้มาเปลี่ยนแปลงให้เป็นระบบปิดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ในปี สองห้าสี่เก้า ครับที่ผ่านมานี่เองครับ
ก็เริ่มพัฒนาเข้าสู่มาตรฐานให้มากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับ
เออ ครับมองดูแล้วในธุรกิจเนี่ยยากไหมครับ
ครับผม มันก็มีทั้งความง่ายและความยากนะครับ
ครับ
อ่า ความง่ายนี่ก็คือว่าผลิตสินค้าไข่ไก่เนี่ยเป็นสินค้าที่ยังไงคนก็ต้องบริโภคนะครับมันไม่มีการสินค้าที่ว่าล้าสมัยหรือเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปมากๆแล้วไข่ไก่จะขายไม่ได้
ครับครับ ครับ ก็คือมองถึงเรื่องของความต้องการนะครับยังไงก็มีความต้องการอยู่ครับ
ครับความต้องการมีอยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วความยากของมันก็คืออ่ามีผู้ประกอบการรายอื่นๆเนี่ย
อืม
เข้ามาแข่งขันเยอะ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าการแข่งขันสูง
ครับ
แล้วก็ไข่ไก่เนี่ยเป็นสินค้าที่อยู่ในอ่าเขาเรียกว่าโครงสร้างตลาดแบบแข่งขันสมบูรณ์ครับ ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยจะมองว่าสินไข่ไก่เนี่ยเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ
เวลาที่สินค้าลดตลาดเนี่ยอ่าราคามันก็จะลงใช่ไหมครับถ้าเรามีต้นทุนที่ต่ำเราก็อยู่รอดได้
ครับ
ช่วงที่ราคาดีหรือผลผลิตขาดตลาดเนี่ย
อันนี้ก็หมายถึงกำไร
เราก็จะได้กำไรมากหน่อยความยากของมันอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องโรคครับ
อ๋อ ครับ อา
การควบคุมโรค ถ้าเกิดว่าบางบางที่นะครับ ถ้าเกิดโรคเข้ามือปุ๊บเนี่ย
ครับ
อาจจะตายทั้งฟาร์มเลยใช่ครับ
โอ้ อันนี้ก็คือโอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจ
มีสูงครับ
ดูแบบนี้แล้วนะครับ คือเราจะต้องเลี้ยงไก่ด้วยนะครับต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของอาหารไก่นะครับ
ครับ ครับ
พอไก่ออกไข่มาก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของไข่ที่จะเข้ามาสู่โรงงาน
ครับ
แล้วก็นำออกสู่ตลาดด้วย
ใช่ครับ
ยากไหมครับการบริหารงานเหล่านี้
ก็ไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับผม
ครับ
ครับ
อืม
โดยที่เราอ่าอาศัยเหมือนกับว่าความรู้ที่เราเรียนมาแล้วก็ประสบการณ์ของคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็จากการที่เราได้ไปดูอ่าฟาร์มอื่นๆนะครับที่เขาเคยทำมานะครับ
ครับ อา
แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับของฟาร์มเราเองครับ
ครับอย่างคุณนันทวัฒน์เองเนี่ยเติบโตมากับฟาร์มแห่งนี้
ใช่ครับ
มากับบริษัทเลยเป็นอย่างไรบ้างครับตอนเด็กๆเนี่ยเรามีความใฝ่ฝันไหมว่าโตขึ้นเราก็จะต้องมาสานต่อธุรกิจ
อ๋อเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่คิดไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่าอ่า
ครับ
เมื่อเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยก็จะมาทำงานต่อคุณพ่อครับ
ตอนนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์เราก็คือไข่ไก่นะครับแบ่งออกได้ไหมครับว่ามีกี่ประเภทไข่
ครับผม แบ่งออกตามขนาดของไข่ไก่นะครับ
ครับ
ก็คือต้องไล่มาตั้งแต่อ่าเบอร์ศูนย์
ครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าแล้วก็เบอร์หกครับ
ครับ
คือโดยที่เป็นเบอร์ศูนย์เนี่ย น้ำหนักมากที่สุด
อืม
ฟองใหญ่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็จะลดหลั่นกันไปเรื่อย
ที่วันนี้นะครับทางรายการได้มาเยี่ยมนะครับมาถึงฟาร์มแล้วมาถึงบริษัทแล้วเนี่ยอยากจะขอให้พาไปดูฟาร์มหน่อย
ๆครับ ครับ อ๋อได้ครับผม
นะครับไปดูลานผลิตหน่อย
ได้เลยครับ
นะครับไปกันเลยครับ
ครับผมครับผม
ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในฟาร์มไก่
ครับผม
นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ามีการนำระบบที่เป็นมาตรฐานนะครับเข้ามาบริหารจัดการที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้คุณนันทวัฒน์อธิบายเลยครับ
ครับเอ่อเริ่มแรกนะครับเมื่อก่อนเนี้ยคือจะเลี้ยงเป็นแบบระบบเปิดนะครับ
ครับ อ่าอย่างที่บอกไว้ครับ
ต้องให้คนเนี่ยถือถือกระสอบอาหาร
โอ้
แล้วก็เดินเทไปเรื่อย
เดินเทไปตามราง
เดินเทไปตามรางครับเสร็จปุ๊บเวลาจะให้น้ำเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องมาหมุนก๊อกครับ แล้วก็เวลาเก็บไข่เนี่ยต้องถือถาดไข่แล้วก็เดินเก็บทีละใบใส่ใส่
ครับ อ๋อทีละเล้าทีละเล้าไป
ครับใส่ใส่ถาดใส่ถาด
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคนต้องมาเปิดพัดลมด้วยนะครับ
ครับอ๋อ
แต่ปัจจุบันนี่คือ ทุกอย่างเนี่ยอำนวยความสะดวกมาก
ครับ
คือว่าเครื่องจักรเนี่ยแล้วระบบเนี่ยนะครับให้อาหารเองนะครับ
ครับ
ให้น้ำเองปรับอุณหภูมิให้ปรับความชื้นให้นะครับรวมทั้งเก็บไข่
อืม ครับ ครับ
ตามตามสายพานเนี่ยไปส่งที่เครื่องคัดไข่เลยครับ
อ๋อพูดถึงเรื่องของปริมาณการไข่ของเขาแต่ละวันเนี่ยเยอะไหมครับ
อ๋อก็จะไข่อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมแสดงว่าทุกตัวไม่ได้ไข่
ใช่ครับ
อ๋อ
สมมุติว่าเราเลี้ยงไก่อยู่หนึ่งร้อยตัวนะครับก็จะออกไข่ประมาณ
ครับครับ
แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสอง ฟองต่อวันครับผม
อืมส่วนมูลของไก่ครับ
ครับ มูลของไก่เนี่ยเราจะขายไปในรูปของเป็นปุ๋ยครับ ครับก็จะมีคนมารับซื้ออยู่ตลอดครับแล้วก็ในโครงการหน้าเนี่ยที่เรากำลังสร้างอยู่เนี่ยเราจะมีระบบเขาเรียกว่าไบโอแก๊สครับ
อืมครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือผลิตไฟฟ้าจากปุ๋ยจากจากมูลไก่
ปุ๋ยขึ้นมาครับ
ครับผม
ก็เป็น product ใหม่ๆเพิ่มมูลค่าขึ้นมานะครับตัวนี้เอง
ครับผม
นันทวัฒน์ครับพอเวลาเรานำเข้าระบบเป็นมาตรฐานขึ้นมาแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการผลผลิตเนี่ยมันดีขึ้นไหมครับ
ครับผม ครับ ดีขึ้นมากครับครับผม
อืมครับก็ทำให้แบบว่าง่ายด้วย
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ดูแลไก่ง่ายยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเนี่ยไก่ขนาดนี้เนี่ยสี่หมื่นสามพันสองร้อยตัวเนี่ยต้องใช้เล้าไก่
ครับ อืม
ประมาณยี่สิบเล้าครับ
ประมาณยี่สิบเล้าเลยทีเดียวพื้นที่กว้าง
พื้นใช้พื้นที่เยอะครับ
อ๋อคน
ครับ ใช้คนเยอะด้วย
โอ้คนก็เยอะด้วยครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยพูดถึงปริมาณต่ออัตราคนเนี่ยไก่กี่ตัวกับคนกี่คนครับ
ครับผม สี่หมื่นสามพันสองร้อยตัวต่อคนสองคนครับ
ฮะ โอ
ครับผม้ แล้วในโครงการหน้าเนี่ยไก่ห้าหมื่นสามพันสองร้อยตัวต่อคนสองคนครับ
ครับ โอ้โห
คนเลี้ยงแค่สองคนเพราะว่า
สบายเลย
มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่าตอนนี้แล้วครับผมครับ
อืมครับอืมครับ
ครับ อ่าหลังจากที่ในโรงเลี้ยงไก่นะครับ
ครับ
ก็จะมีสายพานที่ว่าเก็บไข่มาให้นะครับ
ครับ
ก็จะ ดำเนินตามสายพานมาเรื่อยๆ
อืมก็คือต่อมาถึงนี่เลย
ครับจนมาถึง มาถึงนี่เลยครับแล้วก็ในที่สุดแล้วก็คือจะเข้าเครื่องคัดไข่ไปเลยครับ
ครับ
ครับ
อ๋อตรงนี้เองนะครับก็มาเรื่อยๆ
ครับอย่างที่เห็นครับมาเรื่อย
ก็จะตรงนี้ก็เห็นจะมีใช้ทั้งแรงงานคนคอยคอยคัดด้วย
ๆใช่ครับ และเครื่องจักรด้วย
เข้าไปเรื่อยๆมาเพื่อที่จะไปคัดไข่คือไปคัดไซส์
ครับผม คัดแยกขนาดไข่คัดไซส์อะไรครับใช่ครับครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นภาพรวมจุดเริ่มต้นนะครับของการทำฟาร์มไข่ไก่แห่งนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าณจุดนี้เองก็ประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆการบริหารจัดการนะครับให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้และรวมไปถึงเรื่องของโอกาสครับที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนนะครับจากทาง บี โอ ไอ ด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันครับ
ครับผม
ด้วยนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านการลงทุน จึงได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน จัดตั้งศูนย์ประสานการบริการด้านการลงทุน หรือ โอ เอส โอ เอส ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมหน่วยงานรัฐในการให้บริการแก่นักลงทุนแบบเบ็ดเสร็จในที่เดียว โอ เอส โอ เอส ประกอบด้วยหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนกว่า ยี่สิบ หน่วยงานจาก สิบ กระทรวง ซึ่งกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมารวมกันณจุดเดียว เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักลงทุน ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานรัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วในทุกขั้นตอน เจ้าหน้าที่จากแต่ละหน่วยงาน พร้อมให้คำปรึกษาด้านการลงทุน การดำเนินธุรกิจอย่างครบวงจร รวมถึงการให้บริการจดทะเบียนธุรกิจ และช่วยประสานงานในการขออนุมัติและอนุญาตต่างๆ ตั้งแต่เริ่มวางแผนการลงทุน จนถึงการขยายธุรกิจให้เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าท่านจะเป็นนักลงทุนไทยหรือต่างชาติ ธุรกิจขนาดใหญ่หรือย่อม ไม่ว่าท่านจะได้รับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ หรือไม่ โอ เอส โอ เอส ยินดีให้บริการแก่ทุกท่าน โอ เอส โอ เอส ศูนย์ประสานการบริการด้านการลงทุนแห่งเดียวของไทย เราทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
เมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเนี่ยเราก็พยายามสร้างจุดแข็งของตัวเอง สร้างโอกาสที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์ แล้วในขณะเดียวกันตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนของเรา เราก็พยายามลดมันหรือทำให้มันหายไป
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ส่วนต่อขยายทางธุรกิจนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นด้วยนะครับจุดนี้เองเนี่ยเรากำลังขยายทำอะไรต่อครับ
ครับผม ทำฟาร์มไก่ไข่เพิ่มเติมครับคือขยายกำลังการผลิตครับ
อืม แล้วตรงนี้เองสามารถจะขยายกำลังการผลิตได้เยอะขนาดไหนฮะครับ
อ่านะครับก็จะประมาณวันละหนึ่งแสนห้าหมื่นฟองครับตัวที่ไก่ไข่ก็จะเพิ่มมาอีกเป็นประมาณหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับ
โอ้ก็เยอะขึ้นพอสมควรทีเดียว
ครับรวมกับ ของเดิมด้วยก็จะประมาณสามแสนสี่หมื่นตัวครับ
ครับหกปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับผม
นะครับส่วนต่อขยายทางธุรกิจเรียกได้ว่าเจริญเติบโตเลยทีเดียวนะครับคิดไหมครับว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้เองเนี่ยจะมาได้ถึงขนาดนี้ครับ
ครับผม ครับผม ก็ไม่ได้คิดครับคือเราคิดว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ
แล้วเราก็อยากจะขยายกำลังการผลิตอยู่ตลอด
แล้วพูดถึงที่ผ่านมาอุปสรรคปัญหากับการทำธุรกิจมีอะไรบ้างครับ
เอ่อประมาณปีสองห้าสามแปด สามเก้านะครับ
ครับ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ
อ๋อ
สูงขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับอันนั้นคือเงินลงทุน
ครับคือธุรกิจเราเนี่ย
ครับ
ได้เงินลงทุนส่วนหนึ่งก็คือจากการที่กู้แบงก์มา
อืมครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินของตัวเองนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากขนาดนั้นเนี่ยทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยสูง
ครับ อืม
ครับแล้วเราไม่สามารถที่จะไปเพิ่มราคาไข่ไก่ได้
ครับ
ครับทำให้ประสบปัญหาการขาดทุน
อ๋อ
ก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องเอ่อตอนช่วงสักประมาณปีสองห้าสี่แปด สี่เก้าหรือห้าศูนย์เนี่ยครับก็จะมีปัญหาเรื่องไข้หวัดนก
ครับ อ๋อรู้จักกันเลย
ระบาดในเมืองไทย ช่วงนั้นเนี่ยไข้หวัดนกนี่ดังมาก
<laughs> ครับ อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่น
ครับยังฟาร์มเราเองโดนไหมครับตอนนั้น
อ๋อไม่โดนครับไม่โดนครับรอดไปครับ
ไม่โดนใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีผลกระทบเกี่ยวเรื่องของความเชื่อมั่น
ใช่ครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่บริโภคไข่ไก่
ครับ
ครับทำให้เราเนี่ยต้องขายในราคาที่ถูกมากคือต้นทุนเราตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสองบาทต่อฟอง
อืม ครับ
ครับแต่เราขายไข่ไก่ได้ในราคาที่ไม่ถึงหนึ่งบาท
โอ้ก็เลยตัวว่าขาดทุน
ขาดทุนมากครับ
นะครับตอนนั้นเองแต่ก็พยุงตัวมา
ครับผม ครับ
จนมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับแบบนี้เองเนี่ยหลักการบริหารจัดการงานนะครับให้ประสบความสำเร็จได้ให้ธุรกิจนั้นก้าวผ่านมาได้เนี่ยเราใช้วิธีไหนครับ
ครับผม ก็คือเราต้องอาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมองค์กรนะครับ
ครับ
หาจุดแข็ง
อืม
จุดอ่อน
ครับ
ครับโอกาสและอุปสรรคครับเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเนี่ยเราก็พยายามสร้างจุดแข็งของตัวเองนะครับแล้วก็สร้างโอกาสที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์
อืม ครับ
แล้วในขณะเดียวกันตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนของเราเราก็พยายามลดมันหรือทำให้มันหายไป
ครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเราต้องมีการกำหนดโอกาสต่างๆด้วยปัจจัยสิ่งแวดล้อมด้วยโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมในการลงทุนเนี่ยครับจากทาง บี โอ ไอ เนี่ยทางบริษัทเราเองเนี่ยได้ได้รับอะไรบ้างครับ
ครับ เอ่อ การส่งเสริมจาก บี โอ ไอ นะครับคือได้รับการงดเว้นนะครับภาษีเงินได้นิติบุคคล
ครับ อืม
เป็นเวลา แปด ปีนะครับ
แปดปีเลยครับ
ใช่ครับคือตรงเนี้ยที่ประหยัดไปได้เนี่ย
ครับ
เราสามารถนำเงินกำไรเนี่ยที่ประหยัดจากการที่เราต้องไปเสียภาษีแทนที่เราจะเสียภาษีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราก็ไม่ต้องเสีย
อืม
แล้วก็นำเงินเป็นตรงเนี้ยเป็นทุนในการขยายธุรกิจใช่ครับมาต่อยอดธุรกิจอีกทีหนึ่งใช่ครับการนำเข้าเครื่องจักรเนี่ยปกติเนี่ย
มาต่อยอดอีกทีนึงมาเป็นเงินทุนหมุนเวียน ครับ
นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ต้องเสียภาษี แต่เมื่อทางฟาร์มพลวิทยาฟาร์มเนี่ย
ครับ
ได้รับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ เนี่ย เรานำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศเนี่ยคือไร้ภาษีคือปลอดภาษีเลย
อ๋อ
ครับครับ
ครับผมตรงนี้เองเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยไหมครับพอได้รับการส่งเสริมแล้วเนี่ย
ชัดเจนมากครับ ใช่ครับ
ครับก็มีผลดีกับทางด้านของการประกอบธุรกิจเลย
ใช่ครับ
ยากไหมครับเข้าไปขอการสนับสนุนนะครับ
ง่ายครับ
ต้อง
คือไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทใหญ่
ครับ
วิสาหกิจขนาดย่อยหรือขนาดกลางนะครับหรือที่เขาเรียกว่า
ครับ
เอส เอ็ม อี นะครับ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปขอได้ ครับแม้กระทั่ง ตอนที่ผมไปขอเนี่ย
ครับ
กรอกเอกสารไม่ถูกยังโทรไปถามพนักงานได้เลยว่ากรอกยังไง
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็พนักงานนี่ต้อนรับและเป็นกันเองดีมากครับ
ครับ อืมครับผมก็
ครับ ไม่ไม่ต้องกลัวว่าต้องเป็นบริษัทใหญ่นะถึงจะไปขอได้
ไม่ยาก ครับ ครับ
เล็กๆก็ขอได้ครับ
อย่างคุณนันทวัฒน์เองนะครับถือได้ว่าเป็นผู้ประกอบการรุ่นต่อมานะครับที่ได้รับความตกทอดนะครับมาจากคุณพ่อเองเรามีวิสัยทัศน์หรือว่าเรามีเกี่ยวกับเรื่องของปณิธานในการทำงานอย่างไรครับ
ใช่ครับ เอ่อ เราต้องมีการวางแผนที่ดีครับ
ครับ
เราต้องมีการจัดโครงสร้างองค์กรที่ดีและเหมาะสมครับ
ครับ
เราต้องมี การจัดคนเขาทำงาน
อืมครับ
ตามหน้าที่ต่างๆที่เราได้วางโครงสร้างเอาไว้
ก็คือการบริหารคนครับ
ครับ คนของเราเนี่ยต้องมีศักยภาพมีคุณภาพนะครับและการที่เราต้อง สร้างแรงจูงใจให้เขา
ครับ
ให้เขารักองค์กรนะครับเทรนนิ่งอบรมพัฒนาให้เขาเนี่ยมีความสามารถเพิ่ม
ครับ ครับ
ครับแล้วก็เราก็ต้องมีการสั่งการ ที่ชัดเจนเราต้องมีการประเมินผล
ครับ
ที่ยุติธรรม
ครับ เรียกได้ว่าวันนี้เองก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของความสำเร็จในการประกอบธุรกิจนะครับฝากบอกกับผู้ประกอบการท่านอื่นนะครับหรือว่าคนที่กำลังจะสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้ายื่นขอการสนับสนุนจากทาง
ครับ
บี โอ ไอ นะครับ
ก็อยากจะฝากว่าการการขอการสนับสนุนจาก บี โอ ไอ เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องยากครับ
อืม
เป็นเรื่องง่ายๆครับเพียงแต่ว่า
ย้ำอีกที
เราเนี่ยมีความตั้งใจ
ครับ
แค่นั้นแล้วก็เรามีความรักมีความชอบที่จะประกอบธุรกิจ
ครับ
ก็สามารถขอได้ครับ
ครับ
แล้วในส่วนที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ครับ
คือถ้าเราจะประกอบธุรกิจใดเนี่ยคือเราต้องเริ่มจากความที่เราชอบในธุรกิจนั้นรักในธุรกิจนั้น
ครับ
ครับแล้วเราจะทำได้ดีครับ
ครับวันนี้รายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จนะครับต้องขอขอบคุณคุณนันทวัฒน์เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวจุดต้นกำเนิดของธุรกิจนะครับแล้วก็หลักการบริหารจัดการต่างๆรวมไปถึงโอกาสที่ได้รับการสนับสนุนจากทาง
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
บี โอ ไอ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปพูดคุยถึงความสำเร็จของบริษัทพลวิทยาฟาร์มกันมาแล้วนะครับเขาได้พูดถึงเรื่องของการที่ได้รับโอกาสจากทาง บี โอ ไอ ในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนในช่วงนี้ครับผมเลยพาคุณผู้ชมนั้นมาสอบถามกับทาง บี โอ ไอ จังหวัดขอนแก่นกันครับถึงเรื่องของโอกาสในการที่ได้เข้าไปส่งเสริมการลงทุนให้กับบริษัทพลวิทยาฟาร์มครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาคุณผู้ชมไปดูกิจการของบริษัทพลวิทยาฟาร์มจำกัดกันแล้วนะครับเขาได้พูดถึงเรื่องของโอกาสที่ทาง บี โอ ไอ นะครับได้ส่งเสริมในเรื่องของการลงทุนให้นะครับในช่วงนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณรัตนวิมลนารีสุกรีเขตครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่สามจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมผอ.ครับพูดถึงเรื่องของบทบาทการส่งเสริมนะครับในศูนย์ของเราเองนะครับในภูมิภาคเราเองเนี่ยมีบทบาทอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของขอนแก่นต้องเรียกว่าศูนย์ขอนแก่นนะคะ
ครับ ครับ
เราดูภาคอีสานตอนเหนือ สิบสอง จังหวัด
ครับ
นะคะ เรื่องของการลงทุนเนี่ยก็เราให้สิทธิประโยชน์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางภาคอีสานถือว่าเป็นเขตสามอยู่แล้ว
ครับ
ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิประโยชน์มันได้สูงสุดอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล แปด ปี
ครับ
นะคะ เรื่องของการยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักร แล้วก็เรื่องของการยกเว้นอากรนำเข้าวัตถุดิบที่นำมาผลิตเพื่อการส่งออกอันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่เราให้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคอีสาน
ครับ
ทุกจังหวัดในภาคอีสานถือว่าเป็นเขตสามทั้งหมด ก็จะได้สิทธิ์สูงสุดอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็กิจการส่วนใหญ่ของภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนเนี่ย
ครับ
จะเป็นพวกเกษตรกับพวกพลังงานทดแทนทำเยอะมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเอ่อดิฉันคิดว่าทางทางผู้ดำเนินรายการก็คงจะไปไปชมมาแล้วนะคะ
ครับ
พลวิทยาฟาร์มนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เป็นบริษัทที่ได้รับส่งเสริม
ครับ
แล้วก็เขามีกิจการที่ถือว่าก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องผู้คนในท้องที่ด้วย
ครับ
เนื่องจากว่าเขาทำเขาผลิตไข่ไก่ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งเป็นไข่ไก่ที่ที่ ที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายให้กับคนในพื้นที่แล้วก็ส่งไปขายประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะและนอกนั้นก็ก็ก็ในประเทศก็ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์จากเขาด้วย
ครับผม ครับ ครับจุดนี้เองนะครับที่พลวิทยาฟาร์มนะครับได้รับการส่งเสริมจากทาง
นะคะ
บี โอ ไอ เองนะครับก็เป็นโอกาสในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนด้วยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะใช่ใช่คือจริงๆเขาลงทุนไม่เยอะนะคะเพราะว่าก็ก็ไต่เต้ากันมาคือคือจะมองว่าเป็น
ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ก็ถือว่าเป็น เอส เอ็ม อี ในเบื้องต้นได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ลงทุนไม่มากนักในเบื้องต้นนะคะแล้วก็ขยายกิจการไปเรื่อยๆก็มีการขยายการลงทุนเพิ่มเพิ่มจำนวนเงินเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
เมื่อกิจการมันขยายเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับผู้ประกอบการที่ทำจากเล็กๆขึ้นไป
ในส่วนของสิทธิสิทธิประโยชน์นะครับที่ได้รับจากทาง
ค่ะ
บี โอ ไอ ในเรื่องของการยกเว้นภาษีเองก็ตามนะครับทั้งรายได้นิติบุคคลแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของเครื่องจักรด้วย
ค่ะ ค่ะ เครื่องจักรวัตถุดิบ
นะครับเงินตัวนี้เองเขาก็สามารถที่จะนำมากระตุ้นในเรื่องของการหมุนเวียนได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเมื่อเมื่อมันก็เหมือนกับเป็นเป็นวงจรน่ะนะคะพอหลังจากลงทุนแล้วก็เอาผลผลิตไปขายแล้ว
ครับ ครับ
ก็ได้เงินส่วนนี้มาแล้วก็เอามาต่อเติมเหมือนกับเราต่อบ้านน่ะก็คือขยายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นโอกาสแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ประกอบการที่คิดว่าเอาละเราเราจะเริ่มลงทุน
ครับ ครับ ครับ
ในกิจการอะไรก็ตามที่คุณมีความถนัดที่คุณมีความชอบ
ครับ
มันต้องขึ้นขึ้นขึ้นกับส่วนนี้ก่อนนะคะว่าคุณชอบที่จะลงทุนอะไร
เออครับ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถูกบังคับให้มาต้องทำแบบนี้ไม่ใช่
<laughs> ครับ
ก็ต้องดูว่าเราถนัดที่จะทำอะไรใช่ไหมคะเมื่อถนัดที่จะทำอะไรแล้วก็มาคุยกับเราว่ากิจการนี้มันได้ส่งเสริมไหมมันอยู่ในประเภทไหมถ้าถ้าได้ส่งเสริมก็ก็มาคุยกันในขั้นตอนต่อไป
ครับ อืม ครับ นะครับหลากหลายคนที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงทาง บี โอ ไอ เองนะครับอาจจะมองว่า
ค่ะ
บี โอ ไอ เนี่ยสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสเนี่ยสำหรับนักลงทุนขนาดใหญ่หรือเปล่าครับความจริงแล้วเป็นอย่างไรครับ
อ่า นั่นสิ จริงๆแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตเรียนเลยนะคะว่ามันไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราเนี่ยให้การส่งเสริม
ครับ
คนไทย
ครับ
ด้วยแล้วก็ต่างชาติด้วยในสิทธิประโยชน์ที่เท่าเทียมกันบางคนบอกว่าทำไมให้ต่างชาติเยอะบอกไม่ใช่
อืม ครับ
เท่าเทียมกันหมดทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะกิจการที่เป็นกิจการ เอ่อ เอส เอ็ม อี หรือว่าทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
ขอส่งเสริมได้ทั้งนั้นเลยเราให้ตั้งแต่ขนาดไซส์ตั้งแต่เล็กก็คือไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทที่คุณก็ขอส่งเสริมได้แล้ว
ครับ
และหนึ่งล้านบาทนี่คือมันรวมไปถึงเครื่องจักรด้วย แค่เครื่องจักรตัวเดียวปกติมันก็มากแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ก็มากอยู่แล้วบางคนคิดว่าอืมต้องเป็นเงินลงทุนอย่างเดียวครับ
ใช่ นี่ค่ะคนก็เลยเข้าใจว่าเราให้ส่งเสริมแต่ไซส์ใหญ่ไม่ใช่เราให้ทั้งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ให้หมดเลย
ครับ ครับผอครับถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะครับในพื้นที่ของภาคสามของเราเนี่ยนะครับที่เราดูแลกันอยู่เนี่ยนะครับจุดนี้เองเนี่ยถ้ามีโครงการดีๆเนี่ยจะเข้ามาติดต่อได้อย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะจะเดินเข้ามาหาเลยก็ได้
<laughs> ครับ
หรือจะโทรศัพท์มาสอบถามก็ได้นะคะศูนย์
ครับ
สี่ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง นะคะหรือว่าถ้าจะดูจากข้อมูลจากเว็บไซต์ใหญ่ของ บี โอไอก็ได้นะคะ
ครับ
บี โอ ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็จะมีข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลภาพรวมด้วยแล้วเป็นข้อมูลของศูนย์ภูมิภาคด้วย
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลถึงบทบาทหน้าที่ในการทำงานนะครับของศูนย์ภาคที่สามนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับโอกาสที่ทาง บี โอ ไอ นั้นได้ลงมาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการลงทุนให้กับผู้ประกอบการนะครับก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่จะส่งผลต่อความสำเร็จของการประกอบธุรกิจได้ทางหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหากคุณผู้ชมเองนะครับเป็นผู้ประกอบการและมีโครงการดีๆที่กำลังอยากจะขอรับการส่งเสริมจากทาง บี โอ ไอ ก็เข้ามาขอกันได้นะครับโดยดูข้อมูลได้ก่อนครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จนะครับก็หมดลงแล้วครับแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะดูรายการของเราย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube ครับ search เข้าไปเลยนะครับที่รายการ The Success Story ไขกลยุทธ์สู่ความสำเร็จครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สร้างโอกาสที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์ แล้วในขณะเดียวกันตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนของเรา เราก็พยายามลดมันหรือทำให้มันหายไป เราต้องมีการจัดโครงสร้างองค์กรที่ดีและเหมาะสมครับคนของเราเนี่ยต้องมีศักยภาพมีคุณภาพนะครับด้วยการที่เราต้อง
ครับ
สร้างแรงจูงใจให้เขา
ครับ
ให้เขารักองค์กรนะครับเทรนนิ่งอบรมพัฒนาให้เขาเนี่ยมีความสามารถเพิ่ม
ครับ
เราต้องมีการประเมินผล
ครับ
ที่ยุติธรรม
ครับ